สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันในตอนที่ 2 นะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการแทรกรูปภาพ แล้วก็การทำ เทคนิคการทำภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็การเปลี่ยน นะครับลูกเล่นในแต่ละเฟรมนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราจะต้องการแทรกนะครับ ปกติเราจะแทรกในลักษณะของการผ่านเมนูแทรก ตรงนี้นะครับ ทำแบบปกตินะครับคลิกที่แทรกเลือกรูปภาพ เสร็จแล้วเลือกรูปภาพที่เราบันทึกไว้ ใช่ไหมครับ รูปภาพที่เราบันทึกไว้นะครับ ใน เครื่องของเรา อย่างนี้นะครับแทรกใช่ไหมครับ แต่ทีนี้นะครับ จะไม่ทำอย่างนั้น ถ้าเราจะ Copy รูปภาพมาจากเว็บไซต์นะครับ เรา ก๊อปโดยใช้คำสั่ง Copy เลยนะครับ มาดู นะครับ จะก๊อปรูปนี้ครับ คลิกขวาที่รูปนะครับ คลิกขวาที่รูปเลือก คัดลอกรูปภาพ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่าอะไรครับ อะไร ก๊อปอะไรครับ Copy นั่นเองนะครับ คลิกขวาคัดลอกหรือ Copy นะครับ เสร็จแล้วก็มาวางในหน้าเพจนะครับ การวางจะมีอยู่ 3 ตัว วางตัวอักษรหรือการวางทั้งหมด หรือวางรูปภาพนะครับ เราก๊อปรูปภาพเราน่าจะวางรูปภาพนะครับ นี้นะครับ การวางนะครับเราเลือกการวาง คลิกขวาวางรูปภาพปึ๊บมาแล้ว ง่าย นะครับ ดูอีกทีนะครับ ไปที่เว็บนะครับ เลือกคลิก คลิกเสร็จแล้วเลือกก็ คัดลอกรูปภาพมา คลิกขวาวางเลย นี้ นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาใส่ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ดับเบิลคลิก ทำกรอบก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกที่รูป เลือกกรอบนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บแล้วแถบเมนูตรงนี้จะมาทันที เลือกขอบ เสร็จแล้วเลือก นี้นะครับ ใช้ภาพอะไร สมมติว่าพอภาพนี้นะ ย่อลงนิดนึง การย่อนะครับ ต้องย่อจากมุมนะครับ ไม่ย่อแบบนี้ ภาพมันจะไม่มีคุณภาพนะครับ ต้องย่อมาจากมุม นี้ เสร็จแล้วก็ใส่ดับเบิลคลิกที่รูปนะครับ ไปที่การ ภาพเคลื่อนไหวครับ นี่ครับเมนูภาพเคลื่อนไหว คลิก เลือก ออกมานิดนึง คลิก เลือก เมาส์ชี้ไม่ต้องกดนะครับ จะแสดงตัวอย่างให้ดู สมมติว่าเอาอันนี้นะครับ มีสีเขียวคือการเข้า สีเหลืองคือการเน้นตัวเน้น สีแดงคือการออก รอยออก เห็นไหมครับ ปึ๊บหาย แยก เลือกตัวนี้นะครับการเข้า โอเคเมื่อผมเลือกแล้ว จัดตำแหน่งนะครับตำแหน่งของรูป ลองเล่นดูคลิก เห็นไหมครับ มันจะไม่มานะครับเพราะว่าเราต้องเลือกนะครับยังไม่เลือกการกำหนดยังไม่กำหนดการแสดงนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง รูปจะมาอย่างนี้ เราทำยังไง คลิกที่รูป นะครับ คลิกที่รูปเลือก อะไรครับ เลือก ไปที่ ภาพเคลื่อนไหว นะครับเสร็จแล้วเลือก บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว นะครับ หนึ่งครั้งจะขึ้นปรากฏแถบเมนูด้านขวามือตรงนี้ ครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้าไม่ทันก็กด pause นะครับ กดหยุดไว้นะครับคลิก เพิ่มเติมตรงนี้นะครับที่ Toolbox ตรงนี้ เสร็จแล้วเลือกตัวเลือกลักษณะพิเศษ เลือกลักษณะพิเศษตรงนี้นะครับ คลิก ลักษณะพิเศษปุ๊บการกำหนดเวลา นี้เราเริ่มเมื่อเราคลิกนะครับตอนนี้กำหนดค่าที่เราเริ่มเมื่อเราคลิก เราจะให้มันขึ้นมาเลยเราเลือกตรงนี้เลือกเป็นกลับก่อนหน้า กลับก่อนหน้าหมายความว่าถ้าหน้านี้โผล่ขึ้นมาหน้านี้โผล่ขึ้นมามันก็จะเพิ่มมาเลยขึ้นมาเลย ถ้าหลังก่อนหน้านี้นะครับมันแสดงทุกอย่างก่อนแล้วก็จะแสดงภาพนี้ทีหลัง เราจะให้มันโผล่ขึ้นมาเราเลือกตัวนี้ และตอบตกลง ลองเล่นดูนะครับตรงนี้ จะมาเลยตรงนี้นะครับมาเลยโอเค escape ออกไป แล้วเราจะกลับไปยังไงนะครับคลิกขวาก็ได้ครับสิ้นสุดการนำเสนอหรือกด escape นะครับที่แป้นคีย์บอร์ด ได้เหมือนกัน นะครับ อ้าว ทีนี้ ถ้าจะใส่ ไปที่หน้าที่2ครับ หน้า1เราพอแล้วเอาแค่นี้นะครับหน้าที่2เราจะใส่กล่องข้อความทำไงครับ ไปที่แทรก เลือกกล่องข้อความ อันนี้คือสำหรับในการแทรกข้อความนะครับ คลิก แล้วก็มาขยายกล่องข้อความมาสิ เสร็จแล้วเราก็ไปก๊อปมาจากเน็ตจะเอาข้อความอะไรใส่ลงไป สมมติว่าจะเอาเนี้ยเอาข้อความนี้นะครับ เมาส์ คลิกขวาคัดลอกหรือ Copy มา แล้วก็คลิกขวาที่กล่องเลือกวางตัว A ตัวนี้คือการวาง เลือกการวางตัวอักษรนะครับ คลิกขวาเลือกนี้ปึ๊บมาแล้ว เห็นไหมครับ ใส่รูปภาพดูสิ แล้วมาใส่รูปภาพนี้คัดลอกมา แล้วก็คลิกขวาที่ แม่แบบของเราแล้วนะครับมาเลยนะครับ หรือกำหนด ให้มันปรากฏนะครับดับเบิลคลิกที่ข้อความมันขึ้นมาใส่เอฟเฟกต์นะครับ คลิก เลือกที่ภาพเคลื่อนไหวเสร็จแล้ว เลือกตามใจชอบ นะครับ ผมก็เลือกอันนี้ ดับเบิลคลิกเลือก มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาไหมครับคำว่าสวัสดีเห็นไหม เพราะว่าอะไร เราจะได้รู้นะครับ ว่าเรากำลังทำงานเดี๋ยวอยู่กับตัวที่เป็น text box นะครับถ้าเป็นรูปนะครับถ้าคลิกที่รูปมันก็จะแสดงที่รูป แต่ถ้าคลิกที่นี่ มันจะแสดงตรงนี้นะครับ เลือกตัวเลือกพิเศษนะครับการกำหนดเวลา ให้มันแสดงเลยตอบตกลงลองเล่นดู นะครับ แสดงเลย เดี๋ยวให้มันแสดงให้หลายรอบ ก็ตามทำซ้ำตัวนี้ไปเลย ทำซ้ำสัก5รอบ นะครับ จะใส่เอฟเฟกต์ระหว่างหน้านี้กับหน้านี้ นะครับ เอฟเฟกต์จะทำยังไง นะครับ เราไปที่การออกแบบ นะครับ ขอโทษครับที่การเปลี่ยน หน้านี้เป็นหน้านี้ใส่ลูกเล่นอะไรนะครับ ตอนนี้เราใส่เป็นตารางหมากรุกอยู่เราก็จะเลือกใส่ให้เป็นแนวของเราเราชอบ นะครับ เอาเมาส์ไปชี้จะแสดง1ครั้ง นะครับ เอาเป็นประตูตรงนี้ดีกว่าปึ๊บ คลิกปุ๊บจะแสดงให้ดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้านี้หน้าที่1ใช่ไหมครับ หน้าที่2ล่ะ จะใส่อะไร ใส่เป็นรวงผึ้งใช่ไหม ลองใส่เป็นรวงผึ้งดู นะครับเปลี่ยนจากหน้า1เป็นหน้า2ลองเล่นดูนะครับ รูปมา เสร็จแล้วนะครับเข้าสู่ระบบ ปึ๊บ นี่ กลับมาเป็นหน้านี้แล้ว โอเค ถ้าอยากจะกลับมาหน้านี้อีกทำไง สมมติว่าหน้า3นะครับ เราอยากจะกลับมาหน้า1แต่เราไม่อยากจะกดตอนนี้สมมุติว่าเราทำหน้า3ก่อนนะครับ มาดูอีกทีนะครับ มาก๊อปรูปมา คัดลอก มาทำในหน้า3นะครับทีนี้เลือกวาง จัดรูปแบบปุ๊บ ใส่อะไรครับ ใส่การเปลี่ยน สมมติว่าจะใส่ ภาพเคลื่อนไหว เลือกให้มันลอยเข้ามา ปุ๊บ แล้วก็เลือกอะไรครับ การกำหนดเครื่องหมายพิเศษกำหนดเวลา จากก่อนหน้านี้เลยต้องกำหนดเวลานะครับ ตกลง ทีนี้ ตอนสมมติว่าเราอยู่หน้า2นะครับ ปกตินะครับถ้าเราจะอยู่ในหน้า2เสร็จแล้วถ้าเราคลิก1ครั้งมันจะไปหน้า3ทันที เห็นไหมครับนี่คือหน้า3นะครับขึ้นมาแล้ว แต่เราจะให้มันเปลี่ยน จากหน้า2เป็นหน้า3ยังไงคลิกที่หน้า3เลือกการเปลี่ยน ยังไม่ใส่ตรงนี้นะครับ จะใส่เป็นอะไรใส่เป็นลูกบาศก์ โอเคเข้ามาหน้า2ถ้าจะเปลี่ยนนะครับคลิก นะครับ คลิกปุ๊บมันจะไปหน้า3ทันทีครับ นี่ หน้า3ก็จะโผล่ขึ้นมาแต่เราจะกลับไปหน้า2ทำยังไงปกตินะครับถ้าคนจะใช้ คีย์ลัดไปกดลูกศรย้อนกลับในแป้นคีย์บอร์ดก็ได้หรือจะคลิกขวาแล้วก็เลือก ก่อนหน้าก็ได้ แต่สมมติว่าเราอยู่หน้าที่8เราจะกลับไปหน้าที่1ทำยังไง ก็เหมือนสอนไปแล้วนะครับตอนนี้ หน้าที่3มาหน้าที่2ทำกล่องเมนูก็ได้ครับไปที่แทรก เลือกรูปร่าง เลือกรูปบ้านนะครับ ตรงนี้ปุ่มปฏิบัติการเห็นไหมครับ เกี่ยวกับปุ่มต่างๆครับ ปุ่มปฏิบัติการ ปุ่ม Home ปุ่ม Play ปุ่มเสียงอะไรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกรูปร่างแล้วคุณครูจะเลือกรูปบ้านนะครับ เลือกรูปบ้านเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ รูปบ้านก็จะมา จะคลิกรูปบ้านจะให้ไปอยู่ที่หน้าไหน ถ้าเราคลิกรูปบ้านตัวนี้ จะให้มันกดไปที่หน้า 2 ก็เลือก ไปที่ เมาส์อยู่เหนือ เลือกมีไหม เมาส์คลิกไหม ถ้าคลิก เลือกเมาส์คลิก คือคลิกที่นี่ หรือถ้าเมาส์อยู่เหนือหมายความว่าถ้าเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ไม่ต้องกดมันก็จะไปเลย ถ้าคลิกเมาส์ แสดงว่าเราต้องกดปุ่มไว้ก่อนนะครับ คุณครูจะเลือกคลิกเมาส์นะครับ แล้วก็เลือกเชื่อมโยงหลายมิติ เลือกไปที่ อย่างนี้มันจะบอกว่าภาพสุดท้าย ภาพถัดไปนะครับ เราก็ไม่เอานะครับ เราจะเอาภาพนิ่ง ภาพนิ่งที่ คลิกปุ๊บ จะให้มันไปกดปุ่มนี้ให้ไปอยู่ในภาพนิ่งที่ นะครับ ภาพนิ่งที่2นะ เลือกภาพนิ่งที่2 ตอบตกลง ตอบตกลง ย่อปุ่มได้ไหม เหมือนกันกับการทำรูปภาพนะครับ มาลองเล่นดู ถ้ามันใช้ได้ เอาเมาส์ไปชี้จะขึ้นรูปมืออย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันใช้ได้ก็จะขึ้นรูปมือ นะครับ คลิกจะไปหน้า2ไหม คลิกปุ๊บ นี่จะมาหน้า2เลยทันทีเห็นไหมครับ ถ้าปุ่มนี้ <coughs> อยู่หน้า อื่นทำยังไงครับ เรา Copy ไปเลยเพราะว่าเราแทรกคำสั่งไปแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม คลิกขวา คลิกขวา เลือกคัดลอก ไปที่หน้า 6 สมมตินะครับ เลือกวาง <coughs> เอาลองดูสิ จะไปหน้า2ไหม ไม่มา เพราะอะไร เราไม่ได้ Copy ทั้งหมดนะครับ มันมาแต่รูป ถ้าเราจะให้ Copy มาทั้งหมด คลิกที่รูป กด Ctrl C พร้อมกัน วางที่หน้า 6 เลือก Ctrl V เห็นไหมครับ คลิก มันจะมาหมดแล้ว คำทุกคำสั่ง คลิกปุ๊บ ไปหน้า2ไหม จะมาหน้า2เลย เห็นไหมครับ ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับ